เอา
เอาเอาเอา
ตาได้สมุนไพรมาแล้ว
สมุนไพรสมุนไพร
เบิ่งปลาตาตาเบิ่งมีอย่างนี้
ทิ่มใส่รถวะ
อู้ของแท้ตัวนี้พี่น้องเอ
ใบม่อนใบ
้ยทั้งใบม่อนทั้งสมุนไพรครับพี่น้อง
โอ้ยลืมบอกมันใส่มันน้ำเนาะ
อืม
ตึง
ปาดพี่น้อง
ร้อยมากินเลยอยู่นี่
โอ้ย
ค่ำนี่นี่ ค่ำ เอาเลยไป
เขาดู
เอ้ยพี่น้อง
อืม
นี่กันไก่ครับ
ไปกินเลยมันเอาไปบัด
แซ่บด้วยกันครับพี่น้อง ใส่สมุนไพร
มันมันส่วนบ่
มาเด้อพี่น้องมากินกันไก่น้ำกันครับ
กันใจกันใจ
แซ่บๆ ครับมื้อนี้สิตำบักพริกเฮ็ดเมนูครับพี่น้อง กันไก่
ไข่เป็นเอาสื่อมาอยู่ตะไคร่เยอะแยะ ไข่เป็นป่าอยู่ตะไคร่
อันนี้ไก่ครับพี่น้องเนี่ย นี่ไก่บาดมา หนึ่งตัว ใส่หลายรสตะไคร้ ใส่หลายรสหอมๆ
เอ้ได้แล้ว
ไก่บ้านครับพี่น้องใส่ปลาเค็งไงโอ้คือหมานแต่ว่าเบิ่งมาโซ่พี่น้องเบิ่ง ปาดตกปลาหมานแต่ว่าเห็นบ่เบ็ดตัวนี้มันหมานก็ยังบอกอยู่ไปขังไว้ โอ้ยหลาน
ถังทางพูนถังน้ำเมียมันก็ไป
ไปขังไว้ไป
เยี่ยมนี่
ปลาด้วนตับเลยพี่น้องนี่
ถังใหญ่ๆขาวๆนั่น
อืมไปขังไว้ บนนี้มันเลยพี่น้องนี่ ในกันไกลครับนี่ อ้วนตับเลย ไก่บ้าน กันไก่บ้าน โอเคครับพี่น้องรอติดตาม
ถังอยู่ทางพุ่นถังอยู่ทางพุ่นน้ำแมงพุ่น
รอติดตามเมนู ยังอยู่หม่องเก่าครับพี่น้องหม่องนี้หม่องไอ้บ้านมาท่าน เพิ่นอันนี้ก่อน ตำเครื่องตำหยังเดี๋ยวถ่าเสียบาทมา เสียบาทกับท่านสอดอยู่
เป็นจังไดสิ
รอติดตามครับพี่น้องเสียบๆแน่นอน พอขั้วย้อนยุคมื้อนี้ครับพี่น้อง คือเก่าแหละทีมงาน ปลาใหญ่กำลังไอ้ยังปลา
ซอย
ซอยใบมะกรูด
ซอยใบมะกรูดอยู่เฮ็ดเคียงอยู่
เห็ดเครื่อง
กำลังเฮ็ดเคียง
เด็กพอขั้วย้อนยุคครับมื้อนี้ โดนมามีโอกาสมา
ทำเคียงทำเคียง
ได้ร่วมโตกัน เพิ่นว่าสุดจัดแท้ละมื้อนี้เพิ่นว่า
เคียงเทศเคียงเทศ
อ๋อ สุดก็สุดตัวฮะ วันว่างวันหยุดครับพี่น้องก็เลย มา เฮ็ดกินเนี่ยอยาก เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ปลูกมาเองปลูกมาเองมันจะจุดนี่
ปลูกมาเองครับพี่น้อง แต่ว่าท่านได้ถามว่าท่านอยู่ถอนแล้วบ่มื้อเช้านี่
ได้ลง
เกือบบ่ลุกครับมื้อเช้า อาการหนักเมื่อคืนเพิ่นว่า <laughs>
เตะเตะ
แต่เรื่องแต่ มื้อนี้กันไก่บ้านกินแซ่บๆครับพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อครับพี่น้อง
บ้านตลาดตลาดเล่าวสิ
มาจากตลาดลาวพุ่นละโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพิ่นว่า
อืมโอ้
พอแล้วมั้งค่ะ
เอาละเอาละมันสิยามันจืด
อืมตำเครื่องตำหยังใส่บัดนี้
ก็เขาจะเอาเอาน้ำมาใส่บั่น
ยัง
กระเทียม ว่านี่นี่ก็ใส่กระเทียมใส่ มัน
ไม้เลียมือเลยบ่
เออได้เรียกมือไว้คน หมาทุ่ม
เขากันนี่หยังกันหมาบ่
ซ้ำนี่ละ
โอ
ซ้ำซ้ำหมักแตกนี่
้
ซ้ำนี้ได้เขากัน กำลังแตกด้วยกัน
บอกขึ้นตาม
ใครอยู่มีลมอยู่พี่น้องอากาศร้อนแห้ง
ใครอยู่ใครอยู่ใคร
อากาศร้อนแห้งพี่น้องบ่ทันฮอดเมษาอยู่ ยังจังเลย
มันมันคือว่าเหรอวะมันกินไปกินเล็กน้อยไปกินน้ำมูเพิ่นกันหมาโอ้ยแสบนี่แสบ
เดี๋ยวนานสอด
แสบจังไหนมันมันเวียนมันนั่นมัน เป็นธุระยังอีก
รอติดตามครับพี่น้อง ตอนนี้ประธานกำลัง ใส่กระเทียมอยู่ครับรอติดตาม ปาดตำเครื่องเลยครับพี่น้อง โอ้นี่สูตรสูตรกาฬสินธุ์แม่นบ่นี่ ตำเครื่องสูตรกาฬสินธุ์พี่น้อง นี่ครับกล้ามเป็นมัดบ่ต้องห่วง แต่ขาวินมานี่อ้วนต่ำเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาวินมาอุดมสมบูรณ์พี่น้อง <laughs> เออนี่นะครับพี่น้องทีมงานอีสานนะครับ ครบแน่บ่ครบแน่นะครับพี่น้องไปหาผู้นั้นผู้นี้แน่ อันเพิ่นว่างก็มาหาเพิ่น ก็บ่ได้มาหาเพิ่นหลายคลิปหลายตอนแล้วไปโดนเติบคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย อืมผมก็คาแต่ใส่เบ็ด อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกินน้ำกันแซ่บๆแซ่บๆครับพี่น้อง ว่าจะออกมาแซ่บๆส่ำใด อากาศก็ร้อนพี่น้องมีบรรยากาศครับสมุทรสาครครับพี่น้องนี่ พี่น้องนี่มะยมก็เต็มต้นอยู่พี่น้องพุ่น มะยมเต็มต้นเลย โอ้ยหอมเครื่องเลยว่ะ หอมเครื่องเทศขนาดเลย เฮ้ยพี่น้องหอมกระเทียมหอมไอ้ข่า ตะไคร้ พริก ครับรอติดตามครับพี่น้องรอติดตามกินเหมือนกันครับผม เอียงป่าได้ยินข่าวว่าอย่าได้เมียมาติ
เฮ้
โอ้พ่อใหญ่สินคือเสี่ยวกัน
เนี่ยเด้นี่
ดังไฟบ่ติดอยากได้เมียพ่อใหญ่สินว่า <laughs>
ลูกลูกเสียว่าเขาได้เลย
โอ้ยมาสร้างว่าสิเนาะบัดนี้เนาะ ยากเด้อบัดนี้ เอา
เอ๊ะมันยากมันยังเด็ก
นี่นะครับแบบดังไฟแบบบ้านๆเฮานี่แหละครับ ตอนนี้กำลังเที่ยง
ดังไฟดังไฟดังไฟ
ยังอีกสิบนาทีครับเที่ยงเฮ็ดกันไก่กินครับพี่น้อง แบบอีสานบ้านเฮานั่นล่ะ
เขาง่ายเขาง่ายกินเขาจุ้งเมียง
อืมตอนนี้ เสียบาทกำลัง เสียบาทกำลังไอ้ สำเร็จอยู่
ปีแตกวะ
ว่าจะว่าบีแตกไปล่ะ หมูทาบีเด้อ ว่าถ่ายไก่บ่ได้ครับเดี๋ยว ผิดเพิ่นอีก
ผีผีผี
เออผิดเพิ่นอีกครับถ่ายไก่บ่ได้เด้ซุมื้อนี้ ผิดเจ้านายเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกแม่ได้อัดเด้
ตะล่างรถแล้วเนาะ
เราเขาก็ล่างแล้ว
อ้าวโอ้ป่าดังไฟกล้าดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
จะได้เมียอยู่กัน
แต่ได้เมียอยู่ เบิ่งแล้ว โอ้ป่ายังแข็งแรงปกเลยพี่น้องพุ่น มันยังแข็งปกเลยเพิ่นว่า
เอาเอาแล้วก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาเอาไว้ก่อนครับ
เอายกก่อนยกก่อน
เอาปันเอาข้าวดอกบ่
บ่มัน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 มีน้ำ
นั่นแหละ
เออเดี๋ยวมาให้น้ำมา
บ่ให้ป่าเราแพงให้ยกเลย อ่า
มามามา
พี่น้องนี่ละ
โอบบกตั้งยังไงมันตัว
หลุดอีกซะเนาะ ติดใกล้ด้วยนี่
เอา
อืม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เฮ้ยพูดละสารคามน้ำบ่ต้องพี่น้องโอ้ยน้ำอยู่ตัวนี้
นี่น้ำต้องอยู่บ่
น้ำน้ำต้องอยู่ช่วงนี้ เอาเพิ่นกำลังคั่วไก่ครับพี่น้อง
เอามาเอามาเอามาแต่แต่เครื่องนึงมันยังมาข้าว
เอาพี่ประธานประธานเพิ่น ถือไปหลายโบกก็ได้พี่น้องบ่นี้ ตอนแรกว่าลูกบ่ขึ้นมานี่ถือหลายโบกแล้วก็ บ้าของเลยบัดนี้
ทำนี่ทำนี่
ปอดไปเรื่อง
ของ
จ้าจ้า
อ่าครับพี่น้องรอติดตามเมนูครับผม
ที่เราก็เดือด
จ้ามาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มาทางไหน มาทางไหนมาไปจัดการเนาะ
มาหามีบคมหาละมีละมีจังไงกัน
อ่ะหาละเมียด
เนี่ยของถือต้องซื้อหาร้อยน้องเจ็บสอง
หกศอกแหหกศอก
กำลังสับครับเสียบาทกำลังสับโอ้เนื้อเน้นๆครับพี่น้องไก่บ้านโอ้เนื้องามครับ
ซื้อหาร้อย
กันกินแซ่บพี่น้อง
จริงเขาขายสองสองละสองร้อยเนี่ย
โอ้มีดรับใหม่ๆพี่น้องเบิ่งติล่ะเขาจวดๆเลย
สู้นะครับผู้รับ
หุ่นคนนี้รับครับมือมือรับจาก
หินกับโทษจะแหลมนั่นนี่หินสองก้อน
ทีมงานแล้วครับบ่ใครเห็นเพิ่นดอก
พักเอาไว้ใส่
อันนี้มือยิงอย่างเดียว
หินชื่อ
ยิงปลายิงปลานี่แม่นขั้นเทพ เพิ่นนี่
ชื่อไม่ไหวอยู่
แม่นขั้นเทพเลยพี่น้อง
ก้อนหินสิเบิดแล้ว
อยากยิงปลายิงเขามาหาเพิ่นได้เลยพี่น้องเอ้ย ตัก แอด ทางไอ้อีสานคักมาได้เลยพี่น้องอยากยิงปลายิงหยังเดี๋ยวผมจะพามาหาเพิ่น วันอาทิตย์ครับวันว่างของเพิ่น อ่าตรงนี้เสียบาทก็
บางอาทิตย์ก็บ่ว่างครับ
บางอาทิตย์ก็เฮ็ดโอนบ่
มือมีงานกับเฮดโอแหละ
อืม
แม่พวกบ่
นั่นล่ะเฮ็ดตอนนี้ไงเนี่ยคันเฮ็ดมุนหลายมันสิแยะ
นี่หดเขาเรา
อืม โอ้ยพี่น้องครับรอติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้
ทำสมุนไพรจะครบเลย ฮะ
เสียบาทกำลัง
ไปจังซี่วะ
สับ เฮ็ดเมนูอยู่พี่น้องเดี๋ยวคอยรอติดตามกันครับ ปลาสี่อย่างไอ้หัวทับบี้บ่ปลา
หัวตาบัวหัว
ปลา
หัวตาบีบ่
หัวทาบี
หัวตาบัวหีตาบัวหัวตาบี
เอา
เอาบาน
เฮ้ยกับแก้มมันก่อนมันวะ พี่น้องนี่ย่างกับแก้มก่อนครับ ไก่เมสาวพี่น้อง
ไปไม่ใครใครไม่ใคร
เมไข่เมสาว
มันจะใคร ใครหน่วยเดียวตกบล็อกออก
อืม
มันจะใครหน่วยเดียว
รอติดตามครับพี่น้องตอนสุกครับ เอา ปรุงออกไปโอ้ยพี่น้องเบิ่งสมุนไพรล้วน
ตำนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำนั้นใส่ว่าหัน
ทำเนี่ย
ตำผงใช้น้ำนะ
โอ้ยคักเลย
นี่เด้ผม
กันไก่สมุนไพรครับพี่น้องเบิ่งสมุนไพร แบบบ่ต้องบรรยายสรรพคุณ
มันต้องอีหยังวะติแล้วละวาดนี่ ไปส่งเขาละวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดู
เอาเอาแต่เนาะ อาเมามันจะลืม
อืมพี่น้องเบิ่งติล่ะ คักปานหยัง
เอาไว้ก่อน
น้ำใส่ยังไงครับ
น้ำใส่
นี่นะ นั่นเดี๋ยวถังขาวของนี่
อืมเสบาทครับพี่น้อง กันไก่บ้านครับ
เอา
เอ้ยเนื้อแดงยังครึ่ง ยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่เลยใส่
ยั่วๆ แซ่บๆแน่นอน สูตรสารคามเลยพี่น้องนี่ สูตรสารคาม ใส่เกลือใส่หยังแล้วว่าเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นดอก
อืมใส่
อืมอันนี้เออน้ำล้างครกใส่นี่ลงไปรด
นี่เกลือข้างหลัง
เฮ้ย
เอารสดีใส่
รสดีใส่ ปรุงผงนัวลงไปพี่น้อง
นี่ดิขึ้นรถ
ความแซ่บความนัวบ่เคยปรานีไผ อืม
มัก ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
พอก่อนเดี๋ยวนี้พอก่อน
พอก่อน
เดี๋ยวมันจีบลวง
ผงนัวลงไปพี่น้องผงนัวลงไปครับโอ้โห
นี่เด็กปลามันก็ได้หน่อยแม่น
ครับสุดยอด
อืม
บ่แม่น
บ่แม่น
ปลาพี่น้องเนื้อปลาลงไปโอ้โหจับ มักไว้ก่อนจะเข้าครับพี่น้องซ้ำไอ้หัวสุก หัวกับไอ้ขาสุกก็เอาตัวนี้ลง ไฟพอดีเลยพี่น้องเอ้ยรอติดตามครับพี่น้องกินด้วยกันแซ่บๆครับ เอา
เอาเอาเอา
ตาได้สมุนไพรมาแล้ว
มันไฟมันไฟ
เบิ่งปลาตาเบิ่งมีอย่างนี้
ทิ่มใส่รถวะ
อู้ของแท้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยทั้งใบม่อนทั้งสมุนไพรครับพี่น้อง
ใบม่อนใบ โอ้ยลืมบอกมันใส่มันน้ำเนาะ
อืม
ตึ้งใบใบฟินน่ะนะ
อืม โอ้ย
มันฟินได้คนหนึ่งก็ดีเนาะคนหนึ่งใบมันหวานน่ะเนาะ
โอ้เขาทาแล้วพี่น้องเอ้ยปลาเอาสมุนไพรมาใส่แล้วเอารอติดตามครับพี่น้องท่าน
มาใส่ เอาเอาจากหายอดบ่อันน่ะ
อันนี้
อันว่าน่ะ แม่นอยู่หรอว่าบริยาน
ใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
เผาขนเผาขน
<laughs> บอกไม่ยังครับบอกไม่ยัง
เผาขนเผาขนเลย
เอา เดี๋ยวตัวใหม่ค่อยขูดเอาครับ
เอาเวลา
เสียบาสิตังหมอนะครับพี่น้อง
เวลาตั้งหมอตั้งหยังกับเบิ้งเอาให้เอาเวลาพร้อมมันตั้งหมอเอาท้ายเบิ้งมาเนี่ยเบิ้ง
เอาครับพี่น้องครับ
โอ้ยเบิ่งสมุนไพรล้วนๆครับ
คือเอียงคือคนเดียวครับเรา
อืมคนก็เอียงในจะน้อยแหละ อืม เบิ่งพี่น้องสมุนไพรล้วน เอาไก่ตื่นคนงามเนาะ ไก่เห็นคนงามอะไรไก่ก็ตื่นคนงามนะคุณ ไก่ตีก็มีพี่น้อง เห็นคนงามบ่ได้กระเดียวเลยไก่ก็ได้ รอติดตามครับพี่น้อง กั่นไก่สู่สารคาม
แล้วข้ามน้ำมันต้อง
น้ำบ่ต้อง เป็นจังได
แฮนปีก
แฮนปีก
อ่า
ระเบิดระเบิดระเบิดปีกเลย
เอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเห็นท่านี้ได้หน่อย
แฮนปีกไก่
หวานหวานหวาน ย่างหวาน
ย่างสุกแล้วครับเพิ่นเห็น
มันนั่นนะมันย่างหวานแบบ
กับปลา ถือดื่มยาไปจังหน่อยนี่ว่าจังแห้งแม่นบ่ อืม
จังบอกไอ้มัน
จังบ่
กินเอา
อืม
ตัวเอิ้นหัวหน้าใหญ่เนี่ย
ว่าอะไร
หัวหน้าใจประซิวเนี่ย หัวหน้าลิ้นแหลก คำเนี่ยกูเมื่ออ่ะเมื่อเนี่ย
มาเมื่อคืนนี่บ่
อื่นคุยขายของ
มามามาเมื่อคืนนี่บ่
เออ คุยข้าวขายของกูอยู่ผู้เดียวเนาะสู้ต้องเข้าใจ
เล่าเล่าไข่เล่าไข่
อืมแล้วแล้วเราก็บาเราไข่เด้อ
เล่าไข่
ผมว่าอยู่ไปซื้อน้ำแข็งไอ้เมียหรอกผมไปโดนบ่ผมว่า ฝากซื้อน้ำเนี่ยเป๊ปซี่ไปขวดมันเนาะ
ปาดพี่น้อง
ร้อยมากินเลยอยู่นี่
โอ้ย
ค่ำนี่นี่ที่ค่ำ เอาเลยไป
เขาก็ดูห้อนนี่
เอ้ยพี่น้อง
อืม
นี่กั่นไก่ครับ
ก็กินเลยมันเอาไปบัดมา
แซ่บๆด้วยกันครับพี่น้อง ใส่สมุนไพร
มันมันส่วนบ่
มาเด้อพี่น้องมากินกั่นไก่นำกันครับ
อันใจปันใจ
แซ่บๆสุกแล้วครับผม
มันใจอยู่สมุทรสาครนี่
ตักมาแก้มพี่น้อง แก้มก่อนเพิ่นว่าโอ
โอ้
ยเบิ่ง้เนี่ย
ยแป้
เดี๋ยวนะ
ก้อยหนูในตู้แล้วว่าใส่ให้ใส่กับพวกขาวไว้เมื่อคืนนี่ มากินข้าวมากินข้าวหนึ่งข้าวฮ้อนๆ กันไก่ตาทะลีเบิดมึงน่ะนะ
โอ้ยพี่น้อง
เอาไหม
มาเด้อพี่น้อง
ก้อยหนูใส่ม่วง
มาตักแก้มก่อนครับเดี๋ยวค่อยกินข้าวตักแก้มก่อนเสียบาทว่า มา เอ้ยสมุนไพรล้วนๆบ่ต้องห่วงครับพูนใส่ โอ้ยซิมกันตัวนี้ บ่ได้ซิมดูเลยพี่น้อง
เอาดากอยู่บ่
บ่เอาใส่มันนี่ล่ะ
บ่ก็นอนดากไหมเอาไว้มัน
อืม ครับ อืมโอเคตรงนี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยกินข้าวพี่น้องอันนี้ก็แกล้งก่อนครับ
ได้กินแล้วแซ่บแซ่บ เห็นไหม
ปลามันใช้ที่หมอนเลยน้ำปลา
ไม่ได้ปลาเสียป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บกินก้นมันเลยครับเนี่ย
เด้อพี่น้องแก้มก่อน
ก้นก้นมันเลยก้นมัน
ข้าวท่านได้กินนะครับพี่น้องแก้มก่อนนี่
ก้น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 
เฮ้ยเดี๋ยว
แนวก้นนี่มันก้นแซ่บเพราะทุกก้นเนาะ
อืม แบบเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สมุนไพรแบบ มา จังแห้งแต่ว่า
เพิ่นนั่น
ลูกปลาดู
ขาดเพิ่นใดผู้ใดก่อนผู้หนึ่งเฮาขาดนะ เราเมียเมียน้องคนแม่ไม่ส่ง
ขาดแต่หวัง
เออ
เมื่อบ้านเมื่อหนองบัวลำพูเออ
ตะเกาเนาะ ขาด
ครับตัวเรา
ขาดกันเออตะตะเกา
เนี่ยหนองบัวลำพูน่ะ
เออ ก็เว้ากันก็คิดฮอดกันเนาะเห็นกันก็บ่มีหยังหรอก
พอดีอ่ะ
โอ้แซ่บแซ่บ
พอดีเลย
นี่ไง
ขาด
แบบเนาะ
อืม
อื้อหือกินมันเสียบเลยจริงๆ
กินแน่กิน
โอ้จัง
เป็นไงคือคือยัง
จังมันบ่ จังมันบ่
คือยังเขาเจ้าขายบ่ เขาเจ้าขายมันเป็นเขาเจ้าใส่พริกแกงบ่วะ แม่นบ่
อืม
ไม่จับตอนเฮาดอกเขาเฮ็ดว่ามันนั่นล่ะมาตอนเฮาเฮ็ดกินดอก แม่นบ่
แมน
อืมเฮาเฮ็ดน้อง
เมื่อ เฮ็ดกินน้ำไปปองแล้วอั่น
มันแบบว่าลูก
อันนี้เนาะแต่ว่าบ่บ่บ่เป็นจังซี่
พี่ใส่เป็นลูกมัน เฮาบ่ได้ใส่แม่นบ่แม่นบ่ล่ะ มีจังได นั่นล่ะมันก็มี
ตำเนี่ยพริกไทยแห้งตำเลย
เจ้าใส่พี่ใส่แห้ง
เออไม่
บนไม่เฟ้สดๆแม่นบ่โอ
ตำเลย้ สองถุง
อืมก็ก็ว่าก็ แซ่บอยู่แซ่บแล้วล่ะ กินแล้วบ่ละหันมาโกดใจอยู่พุ่น <laughs> กินพากันกิน
ขอให้กินข้าวลองเบิ่งแล้วนี่เนาะ
เอ้ยนั่น พ่อใหญ่มามาเดี๋ยวพ่อใหญ่ทกเบ็ดนี่
เออ
เพิ่นเพิ่นแหน่ผู้ใดผู้ใดพี่น้องผู้อ่อนซ้อนกันซื้อเอิ้นมากินน้ำแหน่ มันหลายอาหารเฮาหลายเยอะแยะหึจังใดแม่นบ่
เดี๋ยวลองทำ บ่ว่าเลย
แม่นบ่อายว่าบ่ล่ะเฮาฮักกันเขามองเฮาหึจังไดกับเพราะว่า
เน็ตผมเบิดบัก
เออ เอิ้นมาเอิ้นมาบ่มาแล้วก็แล้วไป ข่อยได้ดักได้ข่อย
สุดยอดเลย เผ็ดก็พอดี อืม แต่ใส่บะถงกินบ่ได้
มันถึงมาแล้วเนาะ
พริกน่ะโอ้ยไปไปใส่เบิดถุง
มัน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 แก้ได้อยู่มันมันอยู่ ข่อยก็ยังเว้าเจ้าฟังนี่ เผ็ดแก้บ่ได้เข้มแก้บ่ได้
เชี่ยมผมแก่อยู่บ่หั่นนี่
โอ้ตัวเอาแต่
เป็นไงปลาเสียบบ่กันไกล
ครับครับครับโอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาลงใส่ก่อนก็ได้บ่
มันมันแซ่บก็แก้วะ
ก่อนเอาก่อนจังเทแล้ว
ว่ามีอยู่นี่
โอ้ของแท้ตัวนี่ ไม่ส่ง
เอาเลย
ของแท้ของแท้ตัวนี่
เอาเลยเอาเลย
เอาน้ำกันน้ำกันน้ำ
เอาเลย
โอ้บะตอมก็เลยไม่ทั่วแล้วนะเนี่ยเปิดขวดไหม หาว่าเห็น
แล้วก็ถิ่มก็ถิ่มไปโลกโลก
กันทิ้งไกลมันตัดตรงไหนมันก็ทิ้งแล้ว
แซ่บแซ่บครับวะ
เมื่อนานเมื่อนานก็เอาไปทีมไปหั่นต้นแค่กันไก่กันเลยดำแดงนะยายแหลงจมอยู่ไป
ทำหม้อเลยเหรอ เขาไม่ได้ทำไอ้นี่นะใส่หม้อกันเอาในหม้อเลยเหรอ
เออกันในหมอ
เออกันหม้อไงพี่เนี่ย ไม่ไก่ใต้น้ำนะ
ใช้กันหมอนี่นะ
พวกไก่มาเอาของตัวไปให้พม่าเค้กไปเอาให้ไก่กลับไปด้วย
อันนี้กัน
มาพี่มาพี่ยังไปเกียร์มันนี่มันนี่มันนี่
เอ็มก็ไม่ได้บอกอะไรบอกไก่มาแบบมาอยู่นี่
มันนี่เต็มที่มันเต็มที่
ตักตักตักกินทั้งเครื่องที่ไหนก่อน
ไม่อยากได้ ฮะ
ตักกินทั้งเครื่องบ่ไปไงกิน
เอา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 ตักมัน
อืมเอาเลยบ่บ่
เอาก่อนเอาก่อนเอาเลย
บ่บ่บ่
ตามไม่ไม่ไม่ยาก
มันไม่ยากหรอก
เอา
ห่วยอย่างมาตาบังเจ้าดอก
มันนี่เฮียมันนี่
โอ้ย
ของแซ่บเอาให้ให้เอาให้
ส้มตำด้วยตำเยอะ
ตายแล้ว
แบ่งไว้นี่เลย
ตายเพิ่นกลับหรือเปล่า
จาน
ไม่ต้องไม่เยอะหรอกกินเยอะ มันตำเยอะหรือเปล่า ไว้ตำใหม่ก็ได้มัน
มาเสียบ
ไหน
มีกออยู่ในตู้เย็นไม่มี
มาชิมน้ำกันครับผมพี่น้องครับ
เป็นไหนเป็นไหนมันไหน
ถ้ากอสับในตู้เย็นไม่มีมันออกไปตำบ่
เสียบๆครับผม
เข้มหนักเข้มหนัก เข้มหนักกว่าเนาะ เข้มหนักมันจะแบบมันเข้มหนัก
เป็นไง
นี่เหลือป่ะเข้างานเหรอ
บ่ายสามเด้อ
เข้าหกโมง
อืม
ได้แล้วป่ะ
ที่ห
ไอ้นั่นอะไรหรอป่ะ
ได้
เอาจัดเอาจัดเอาจัดเอาเอา
แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บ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 
กินเนี่ยของ
เอาเรื่องไปกินก่อน
เอาเอา
อืม
ซื้อไก่ย่างกินแล้วกันไปซื้อไปตัวนึงอีเกตกลับมาซื้อตัวนึง นอนกินอยู่นู่นแหละใต้ต้นไม้คนร้าย
เขาก็มาบักถึงก็เขามาบ่ ถึงมาแล้วบ่
ใคร
บักสิน
มา
งูมานำบ่เนี่ย
มา ญาติพี่น้องเขาไทย อยู่ไปหลายคนอยู่เป็นสิบเลย
บอลไปวะ
เจ้
เออเบิ่งมันนั่งกินเลย
เด็กน้อยชาวบ้านเขารับหลายคนไม่ใช่รับคนเดียว สามสี่คน
มันก็ดีแล้วมันมาหลายหลายคนก็เลี้ยตัว
แม่นไม้บ่
เลี้ยตัวเลี้ยตัวลูกเลี้ยตัวหลานเนาะมาหลายมันก็ดีแล้วเนาะในช่วงเนาะ
มาอยู่ พากันไปเที่ยววัดไร่ขิงต่อ
เขาบอกไปวัดของเขาไป
มันไหน
นั่นไหม
อร่อยเขาเนาะ
เขาไปส่งใหม่
แซ่บ
โอ้แซ่บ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 อ่ะเอาบัก
ของวัดเขาหวยไหม
คนที่ลังคุยมันไป
อืม
ไปเปิด
พี่น้องเขาอยู่ทางนั้นทำงานอยู่แถววัดไร่ขิงก็มี
เอา ตำส้มตำส้ม
มาจำชมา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 
ได้ปะ
เอาลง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 
ชิมเบิ้ง
ครับผมมากครับพี่น้องบ้าน
สมมาสมสมมาโอ้สมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
มะกอกมีคู่ใส่ มะกอกในตู้เย็นใส่บ่เลย
เอ้ยมันตำไง
คน
อืม
มันก็แบ่ง
ที่ลังคุย
ปลาร้ามันหอมคือยังปลาร้าเยี่ยม
ท้องนาบันไปเปิด
ปลาร้านัวขึ้น
หมดแล้วมันไปซื้อมาใหม่เลยนะโลนึง
เออปลาร้ามัน นัวดีขึ้นยัง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ชิมเบิ้ง เมียเขาตามเองเออส้มตำเขาเลย
เฮ้ยอีกแล้วบ่
น้องไหม
ปีไหน ปีไหนเนี่ยบู
ผ่านผ่านเลย ผ่านเลยผ่านเลยไม่ต้องหรอกผ่านเลย
อุตส่าห์เป็นไหน
นั่นแหละพอ ยังไง
เจ็บแล้ว
ไอ้
กินเมื่อนะเรากินเมื่อแล้ว
ไอ้ป๋องก็บ่เคยเห็นมา บ่ค่อยว่างบ่
ของเมื่อบ้าน
น้ำมัน
จ้า
กลับบ้านอีน้องบัวลำพู
จะออกเพชรจังไหม
กลับบ้านเมื่อคืน
มาเพชร
เมื่อธุระว่าซั่นเมื่อหยังเนาะเมื่อธุระหยังว่าซั่น โทรหากันอยู่เพื่อนว่าเอาหอยปังมาก่อยเด้อเออนะกระแตพร้อมเด้อว่าซั่นว่า
อืม
กระแตหลายเนาะ
ของปลามาแน่บอกว่าเราของปลามันได้เก็บมาแล้วอยู่เด้อ
ปลาบ่เอาดอกปลา
ของนะ
มันมีหยอดอ่อนดิ
เดี๋ยว โอ้โหต้นพุ่น
อะไร
ต้นพุ่นได้อยู่
กินกับไง
นู่นไงนะต้นนู้นยอดที่ตัดมันขึ้นมา
กินกับ
อยากไป
ยัง
เอาหอยปังมาก้อยแหม แซ่บ บ่อยากก็ได้เด้อปลาปลาพอกิน พอได้กินอยู่
ครับพี่น้องสำหรับการไก่กะ
บ้านอยู่ไหน
ครับครับ
ปลา
อุดรบ่
ครับ
กับว่าแซ่บอยู่แซ่บทุกคนครับ
แซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่
นี่
น้องบัวลำพูสิเห็นบ้านเรา
บแซ่บแซ่บ
นี่ครับ
แซ่บครับ
กันไก่ปลาเป็นไดปลาแซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับอร่อยอร่อยครับครับอร่อยอร่อยผ่านผ่านผ่าน
นี่ประธานใหญ่ ประธานใหญ่แซ่บบ่มื้อนี้ เอ้ยหน้าแดงก็ต้องปะ
ไปทางนี้ครับปวดหวาน
หน้าแดงก็ต้องประดาเลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย
เต็มที่แล้วไง
นี่เสียบัตร
ครับผม
อืม
เมา
ถ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับพี่น้องก็สำนี้แหละครับกันไก่ก็ กินข้าวกับญาติพี่น้อง
เออ
สุผู้สุคนเนาะแซ่บๆด้วยกันครับ
แซ่บนะครับโอ้แซ่บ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 
ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับอีสานคัก Channel ครับ
ครับ
ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม
ยวน
สวัสดีครับผม
ยวนตำ